วันนี้นะคะมากินข้าวที่ร้านไร่แจ่มจันทร์นะคะ ที่เขาค้อนะคะพอดีพาแม่มานะคะ จะเดินทางกลับที่เชียงใหม่กันแล้วนะคะ ก็เลยนะคะ เห็นวิวสวยค่ะ แม่ก็อายกล้องนิดนึงนะคะ <laughs> คือ <laughs> นะคะ นี่คือน้องทับทิม คือปิดเทอมค่ะ ก็เลยจะเอาไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยพามากินข้าว เห็นวิวดีค่ะ ก็เลยอยากจะพาแม่มากิน แม่เขาไม่เคยมาค่ะ เหมือนป้ามากับลุงคราวนั้นก็มาครั้งแรกนั่นค่ะลุงถ่ายวิวอยู่ ค่ะ ก็หลานชายมาด้วย พอดีก็จะเข้ากรุงเทพไม่มีตั๋วค่ะ ก็เลยต้องลงเชียงใหม่ก่อนนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ป้าจะกลับเชียงใหม่กันนะคะ ทีนี้ขี่ผ่านมาคือดีพอดีเมื่อคืนนี้ค่ะ พาแม่มานอนที่เขาค้อนะคะ เนี่ยค่ะ ทางจะกลับนะคะ เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานเย็นนะคะ ทีนี้มาเจอข้าวหลามลืมผัวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยจะลองซื้อดูนะคะ นี่ค่ะ ข้าวหลามลืมผัวนะคะ ใครอยากลืมผัวนะคะ ลองซื้อมากินก็มี3ไส้ค่ะ มีไส้
เปียกไส้ลูกตาลถั่วดำค่ะ
เผือกนะคะไส้ลูกตาล
ลูกตาล ถั่วดำ
ถั่วดำนะคะคุณป้าขายยังไงเอ่ย
มัดละ50ค่ะ
อ๋อ มัดละ50
10ก็5มัด200ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นเยอะก็5มัด200ลดเป็นราคาไปเลยค่ะ
5 มัดอย่างนี้นะคะ มัดหนึ่งจะมี3อันนะคะ5 มัดจะ200นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ5มัด2เอา5มัดเลยก็ได้ค่ะนะคะ
ค่ะ
ป้าสั่ง5มัดไปเลยนะคะ
ใช้ถุงเดียวหรือสองค่ะ
ใส่2ถุงเลยก็ได้ค่ะนะคะ จะซื้อไปกินที่รถค่ะ
ค่ะ
ซื้อไปกินที่รถนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะข้าวหลามลืมผัวเนี่ย กินเสร็จนี่เลิกเลยหรือเปล่าคะ <laughs> ลืมเลย ไม่กลับบ้านเลยนะคะ
หายากค่ะ
คุณป้าน่ารักมากเลยนะคะอันนี้อยู่แถวไหนของเขาค้อคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ที่ ทุ่งสมอเขาค้อ
อ๋อ ทุ่งสมอเขาค้อก่อนขึ้นเขาค้อ
ค่ะ ไปไปอีกนิดนึงก็ถึง
ถึงเขาค้อ
ทุ่งสมอค่ะ
ทุ่งสมอ
ค่ะ
อันนี้ถนนอะไรคะเนี่ย
นี่ถนนเขาก็ไม่ถนนอะไรคะเขาค้อแล้วนะคะ
เขาค้ออ๋อ
ค่ะทางมาค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าขอจ่ายเงินเขาก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะหลังจากที่เราซื้อข้าวหลามลืมผัวเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็นะคะนั่งหน้างออยู่ไม่ยอมจอดนะคะ ขี่เลยไป2รอบเลยค่ะตั้งแต่เมื่อวานไม่ยอมจอดเลยไม่รู้เป็นไร ชื่อคงจะแสลงหูหรือยังไงไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะคะนู่นค่ะน้องทับทิมนะคะ อันนี้เรากำลังเดินทางกลับไปที่เชียงใหม่กันนะคะ น้องทับทิมก็เป็นยังไงรสชาติน้องทับทิมแกะกินหรือยัง
ยายกินแล้ว
คุณยายนะคะ แม่ของป้าเพชรซี่กินแล้วนะคะ อายกล้องค่ะเป็นนางอายนะคะ ไม่ค่อยสู้กล้องเท่าไหร่เลยนะคะ ก็จะมี3รสชาตินะคะ อย่างที่คุณป้าคนขายเขาบอกนะคะ ก็คือจะมีถั่วดำนะคะ ลูกตาลนะคะ แล้วก็ อะไรอีกนะเผือกนะคะ นี่ค่ะเอามาดูซิเอามาให้ป้าดูซิทับทิม
ดีค่ะทั้งหมดเลย
นี่ค่ะนะคะ ก็คือ5มัด200นั่นเองนะคะ ก็ป้าก็ต้องนะคะ เดี๋ยวเราเวลาเราจอดแวะกินตรงไหนเราก็ค่อยนั่นกันนะคะ พอดีกินในรถไม่สะดวกแต่คนไหนที่เขาหิวก่อนก็ให้เขากินไปก่อนนะคะ เพราะลุงคริสก็ ขับรถอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ที่เราซื้อไปนะคะข้าวหลามลืมผัวนะคะ ตอนนี้เราก็มาจอดกินก๋วยเตี๋ยวเจียงปั๊มนะคะ เจียงลูกชิ้นปลานะคะ แต่ลุงคิดก็กิน นี่ของเขานะคะ
Prost.
โทสกับ กาแฟ ของป้าก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาทีนี้เราก็จะมาลองยังไม่ได้กินเลยค่ะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้กินเลย ลอง อะไรนะถั่วดำ
ใช่
เขาบอกเขาคลุกมาแล้วอะ
ใช่
ใช่ไหมแกะได้เลยใช่ไหม เอาเผือกแล้วกันป้าชอบกิน ไม่รู้รสชาติเป็นไงไม่เคยกินเหมือนกันลุงคิดก็ไม่เคยกิน นี่นะคะนี่เขาบอกเขาคลุกมาแล้วแกะ กินได้เลยค่ะ ข้างใน กลัวป้า ทำร่วง นี่ค่ะลอง
Prochain.
รสชาติ potato บอกว่ารสชาติไผ่ ก็บอกไผ่ แต่เยื่อไผ่นี่ดีนะเยื่อไผ่ไฟเบอร์สูง
Can you eat the paper?
ไม่ใช่ paper
What's that?
เยื่อไผ่
Ah, it's from inside the bamboo.
เป็น from the
Ah, yeah, okay.
นี่ from เนี่ยค่ะเป็นเยื่อไผ่เนี่ย from the wood เป็นไง รสชาติ
Good. Yeah, I like it.
ไม่ค่อยหวานดีอะค่ะ
No,
มันดีมาก
make you อิ่ม
อิ่ม ไม่คืออิ่มใช่ที่บอกว่าทำให้อิ่ม
sure.
กินกับกาแฟเข้ากัน นะ
It's good. It match with coffee,
ใช่กินกับกาแฟ แกไม่เคยกินนะคะ กินเสร็จแล้วลืมผัวเลย
อร่อยไหม
เป็นข้าวหลาม Forget husband ข้าวหลาม forget husband ข้าวหลามลืมผัว อร่อย ไม่ผ่านด้วย
What's that?
Water อร่อย
Match with the kway teow.
กับก๋วยเตี๋ยวไม่น่าจะ match แต่ว่าจะ match with กาแฟนี่ กาแฟร้อนของเรา นี่ coffee เนี่ย พี่ชอบค่ะ
But I don't like the skin
ลูก
I take away.
Can take out ลูกบอกว่าเป็น skin ไม่ใช่ skin มันเป็นเยื่อผัก อร่อย ชอบ ที่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เส้นหมี่ กินทุกปั๊มเลยนะคะเนี่ย ตอน
Make it full.
นี้จะเข้าอุตรดิตถ์แล้วฮะ
Make it full.
พี่บอกว่าทำให้อิ่มเลยค่ะข้าวหลาม
Good.
พูด เกี่ยว อร่อยค่ะมันดีเขาทำแบบไม่หวานไม่หวาน อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะว่าคนเริ่มเข้ามากินข้าวเหนียวกัน ไม่ดีพี่ชาย
No, not match with my
You breakfast
breakfast.
กิน breakfast อาจจะเที่ยงแล้ว
Not so sweet.
อ๋อ
The mama eat already?
แม่กับ
No, this one.
อ๋อ yes แม่ป้าเขาลองกินที่รถแล้วเขาบอกอร่อย มันไม่หวานเขาทำไม่หวานเลย มันหวานแบบปลาแรมปลาแรม ข้าวหลามนะคะข้าวหลามเมนู อร่อย นี่น้ำส้ม น้ำส้มนะ ทับทิม รสจัดจ้าน จะได้หายง่วง น้ำปลา ทับทิมอร่อยไหม กลัวน้ำปลากระเด็นเลย ดูสีน่ากินมาก
Click like if you like the shirt from Babetsi. I choose for her.
เสื้อ ลุงซื้อให้ค่ะ ไม่แพง ซื้อทางค่าทาง ขี่รถมา มานะคะกิน เดี๋ยวนี้เราก็จะกินเรื่อยๆเพราะเราต้องเดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าอุตรดิตถ์แล้วตอนนี้ยังไม่เข้านะคะอยู่ พอดีเราลงจากเขาจากพิษณุโลกค่ะ ออกมาจากโรงแรมเขาค้อตอนนี้ก็ขี่ออกมาตอนนี้จะเข้าอุตรดิตถ์ก็เลยว่าแวะกินข้าวที่ปั๊มน้ำมันก่อน
Senya.
ถ้าพิมพ์สั่งเส้นไหนคะ ไม่เกี๊ยว
Senya. Like gyoza.
หมู เกี๊ยวหมู ไม่ใช่กุ้งเหรอ หมู กุ้งสั่งเปล่า Water ไหม พิมไม่ค่อยชอบกินผักนะคะ น้องทับทิม ไม่ค่อยชอบกินผัก กินผักนะครับพิม ผักมีประโยชน์นะ เขาบอกเหม็น ไม่เหม็นหรอก เอามาให้ป้ามา เอาลูกชิ้นนะ ผักเหม็น เดี๋ยวไปอยู่ด้วย3 อาทิตย์นี้จะต้อง เมนูผักให้เนาะ
What you do? What you do, Pip? Make funny face.
คนชอบกินแป้งกับเนื้อค่ะน้องทับทิม
Funny face with Lung Chris.
แต่เขาไม่ค่อยชอบกินผัก เลยตุ้ยหนุยเลย ค่ะ ตอนนี้ก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ แต่น้องทับทิมเขาไม่อิ่มหรอกค่ะ สั่งมาอีกชามนะคะ แต่ปัญหาคือเขาไม่กินผักเลยนะคะ กินแต่เนื้อกับแป้งนะคะ เขาถึงตุ้ยนุ้ยนะคะ ก็เดี๋ยวหิวด้วยจะต้องให้เขานั่งพักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อ แต่ให้น้องทับทิมเขากินเสร็จนะคะ เพราะว่าบางทีเขาพักด้วย เขาก็ ตุ้ยหนุยต่อนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าเพชรอย่าลืมที่ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Thank you for watching. See you.